สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่มาเออไม่ได้มา reaction เดี๋ยวนี้เราจะมาจัดอันดับ tier list ตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับผมในเรื่อง อ่าเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับผมโดยเราจะเอาตัวละครจากซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสองมาเนาะ ซึ่งก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเราจะเอามาแค่ไม่กี่ตัวละครนะจะเอามาแบบประมาณสิบกว่าตัวไม่ถึงยี่สิบตัวประมาณนี้อ่ะ โอเคแล้วเราก็จะเอามาแต่ตัวหลักๆที่อยู่กับริมุรุอะไรประมาณนี้ที่เราเห็นกันเนาะ ส่วนตัวไหนที่แบบยังไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่ที่เพิ่งออกมาใหม่เราก็จะไม่ไม่ขอเอามาจากอันดับในครั้งนี้เนาะเพราะว่า ยังไม่ค่อยรู้นิสัยเขาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะเออ โอเค ซึ่งอ่าแรกๆกะจะอัดไว้ในโน้ตบุ๊กนะแล้วก็ นั่นแหละแต่ด้วยความที่แบบ ไม่มีพื้นที่ในการ <laughs> เอาโน้ตบุ๊กมาวางอัดไว้เลยก็เลยขอทำในมือถือประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่งอันนี้เป็นแค่การจัดอันดับที่ชื่นชอบส่วนตัวเฉยๆนะไม่เกี่ยวกับพลังของตัวละครอะไรทั้งนั้นอาจจะเอาเฉพาะ อ่านิสัยตัวละครเป็นหลักอะไรอย่างนี้กับ character อะไรอย่างนี้เป็นหลักเฉยๆนะอ่า โอเคซึ่ง ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับโอเคครับมาเริ่มคลิปเลยนะครับผม อัดหน้าจอจ้า โอเคครับผมตัวแรกนะก็คือรันก้านะที่ผมจะจัดอันดับนะอ่ะแล้วขออธิบายนิดนึงนะคือ ระดับที่ผมถ้าผมชอบแบบมากที่สุดเลยผมจะให้ไปอยู่ S ถ้าใครแบบว่าชอบมากอาจจะให้อยู่ A ถ้าชอบ แบบ แค่ชอบอ่ะเออแค่ชอบธรรมดานะก็จะให้อยู่ B เนาะ ถ้าแบบแม่งเฉยๆก็จะให้อยู่ C อะไรประมาณนี้อ่ะแต่ถ้าต่ำกว่า D คือจะถ้า D ต่ำกว่า D ก็คือแบบ คือความที่แบบไม่ไม่ชอบแล้วกันนะไม่ชอบต่ำกว่า D ถ้า D คือไม่ชอบ E นี่คือแม่งโคตรไม่ชอบอะไรประมาณนี้แล้วกันง่ายๆเนาะ โอเคครับผมตัวแรกคือรันก้าเนาะรันก้านี่เป็นตัวละคร character design ที่แบบแม่งเท่เป็นหมาที่เท่นะมีเขายูนิคอร์น <laughs> กี่เขาอ่ะสองหรือสามเขานั่นแหละถ้าจำไม่ผิดนะเออ แล้วก็เป็นหมาที่ตัวใหญ่เออ นิสัยก็ถือว่าเออน่ารักนะมันน่ารักกับเฉพาะริมุรุอย่างเดียวนะถ้าแบบกับคนอื่นมันมันก็น่ากลัวหน่อยละ <laughs> นั่นแหละถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมก็ชอบนะรันก้าเออเป็นตัวละครที่มาตั้งแต่ตอนแรกๆอ่ะมาตั้งแต่ฉากที่ริมุรุฆ่าพ่อมันอ่ะ <laughs> โคตร dark เลย เออโอเคส่วนตัวถือว่าชอบนะแต่แบบไม่ได้ชอบมากเลยพิเศษอ่ะขอให้อยู่ B แล้วกันเนาะตัวนี้เนาะ โอเค โอ้ส่วนตัวต่อไปคืออาจารย์ชิสุเนาะ อาจารย์ชิสุแกก็เป็นตัวละครที่แบบ เป็นตัวแปรของเรื่องด้วยเนาะอะไรประมาณนี้ แต่บทอาจารย์แกมันน้อยนะมันน้อยแต่จดจำไปตลอดอะ <laughs> คงไม่มีใครลืมอาจารย์แกได้อ่ะ ถ้าใครลืมอาจารย์แกถือว่าคงไม่ได้ดูเรื่องนี้ อืม ส่วนตัวก็ชอบนะชอบ character design อะไรอย่างนี้แล้วก็ นิสัยก็น่าจะเป็นอาจารย์ที่ดีแหละเพราะว่า เหมือนอ่านักเรียนแต่ละคนเขาก็ชอบอาจารย์แกแบบหมดชอบนิสัยอะไรประมาณนี้หมายถึงนิสัยนะเออ อ่าส่วนตัวก็ ชอบชอบมากเออ ให้ให้อยู่ A แล้วกันอืม Story แกดีด้วยแหละประเด็นเออ โอเคส่วนต่อไปก็คือเอเรนเนาะ ซึ่งตัวละครตัวนี้มัน บทไม่ได้เยอะนะถ้าพูดตรงๆคือบทไม่ได้เยอะแต่มันเป็นบทที่แม่ง พลิก พลิกสถานการณ์นะเออเขาเรียกว่าไม่ใช่เด็กเขาเรียกว่าเป็นบทตัวแปรสำคัญที่ทำให้ริมารุอะ มาแบบเป็นจอมมารได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ซึ่งตัวละครนี้ก็ถือว่าอ่า อืมว่าไงเดีย ไม่ได้ชอบเป็นพิเศษอะแต่ก็แต่ก็เป็นตัวละครที่ชอบนะสร้างสีสันดีเวลามาแต่ละทีก็ ก็จัดว่าชอบอะ ใจนี่อยากจะให้อยู่ในระดับ C บวกอะ C บวกค่อนไปทาง B อะเออแต่ก็ให้ B แล้วกันนะ โอเค ส่วนตัวต่อไปคืออาจารย์อาจารย์แกชื่ออะไรวะ ฮาคุโร่ฮาคุโร่ปะถ้าพูดชื่อผิดขออภัยนะไม่ได้ดูมาจะ ไม่ได้ไม่ได้ดูมาประมาณปีกว่าเนาะเรื่องนี้เนาะ อ่ะฮาคุโร่เป็นตัวละครที่ เท่เป็นสายซามูไรเนาะเป็นอาจารย์แก่งำเหงือกที่เรียกว่าเท่เออ แล้วก็นั่นแหละ ฉากโชว์เทพของแกก็เยอะนะแต่แบบส่วนตัวไม่ใช่สไตล์ที่แบบชอบอะไรขนาดนั้นนะ ก็ชอบแกแหละแต่แบบไม่ได้ชอบเปอร์อะไรขนาดนั้นนะ แต่จัดให้ความรู้สึกอยู่เฉยๆมากกว่านะสำหรับผมนะเลยขอให้แกอยู่ C แล้วกันนะ ถ้ามี C บวกก็อยากจะให้อยู่ C บวกเลยเออ นั่นแหละแต่ให้อยู่ C แล้วกัน โอเคนี่ขอย้ำอีกครั้งนะไม่ได้จัดตัวละครตาม ความโหดของตัวละครอะไรนะแค่ตัดจัดอันดับแบบความชอบส่วนตัวนะขอย้ำอีกทีเดี๋ยวคนดูแม่งข้ามต้นคลิปมาแล้วแม่งว่ากันอีก เฮ้ยส่วนต่อไปคือเคแมนนะ ไอตัวนี้แม่งไม่ต้องพูดเยอะนะผมว่าเนาะ ให้มันอยู่ F ไปเลย <laughs> เออช่างมันไอเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมันละ โอเคต่อไปคือตัวละครตัวนี้ชื่ออะไรนะรามิลิสป่ะ รามิลิสนี่ก็จัดเป็นตัวที่ อ่าสร้างสีสันให้เรื่องอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ บท บทแกสำคัญสำคัญยังไม่มีนะสำหรับผมนะยังไม่ยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้พูดถึงตัวบริบทเฉยๆแต่ตัวบุคลิกอะไรนี่ถือว่าเป็นตัวละครที่เออน่ารักดูดีอยู่แต่แบบ ไม่ได้เป็น ชอบอะไรขนาดนั้นอ่ะณซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะตอนนี้นะ ยังไม่ได้รู้สึกว่าชอบอะไรขนาดนั้นเลยขอให้อยู่ C ก่อนนะ โอเคในอนาคตอ่ะไม่แน่ tier อาจจะเปลี่ยนได้เสมอนะบอกไว้ก่อนเลย ไม่แน่รันก้าอาจจะขึ้นไปเป็น S หรือตกไปเป็น E หรือรามิลิสอาจจะขึ้นไปเป็น S ตกมาเป็น F อะไรอย่างนี้ก็ได้มันมันขึ้นอยู่กับอนาคตนะนี่คือความรู้สึกณปัจจุบันถึงในตอนที่ดูถึงซีซั่นสองนะ อ่าเดี๋ยวบางคนแม่งอ่าน light novel มาอ่านมังงะมามามาเถียงอีก <laughs> กูไม่ได้อ่านกูไม่รู้เอาถึงประมาณนี้เฉยๆเอาความชอบตอนนี้ไว้ก่อน พูดดักไว้ก่อน <laughs> กลัวมันจะมีคนมาแย้งทีหลัง โอเค ตัวต่อไปก็คือกาบิรุเนาะ กาบิรุนี่ก็จัดว่าเป็นตัวละครที่ บทบทมัน <laughs> บทมันตัวโจ๊กอะตัวนี้เออแต่มันเก่งนะแต่มันเก่งคือแบบ หลังจากวิวัฒนาการมาเป็นมังกรจากจากกิ้งก่าเขียวเป็นมังกรม่วงเงี้ยนะเออถือว่าเท่เท่ขึ้นเยอะแล้วก็เก่งด้วย บริบทแกมันก็ฮาดีผมผมก็ชอบให้อยู่ระดับ ระดับ B ไปก่อนแล้วกันนะ ส่วนตัวต่อไปคือ โอ้เดียโบรเนาะ อืมเดียโบรนี่ เอาตรงๆปะตัวเดียโบรเนี่ย คือมันเป็นตัวที่น่าจะโคตรเก่งถ้าดูจากทรงมันนะอ่ะอันนี้แต่ไม่ได้พูดถึงความเก่งนะ นิสัยมันคืออวยริมรุอะไรอย่างนี้คือมันบูชาริมรุคนหนึ่งเลยอารมณ์พอๆกับชิออนอะความบูชาออกมานั่นเองนะ อ่าก็ โอเคชอบนิสัยนะแต่แบบ บริบทแกจะมีจริงๆก็คือแบบมามีบทตอนซีซั่นสองช่วงแบบ กลางๆเนาะ อ่าแต่เราจะเห็น มันตั้งแต่ตอนซีซั่นหนึ่งตอนปลายๆใน โอ วี เอ แล้วแหละ อ่าส่วนตัวก็ชอบนะแต่แบบ ไม่รู้ดิยังไม่ได้เห็นอะไรนิสัยแบบมากกว่านี้เลยเลยให้อยู่ B ก่อนนะนะ ไม่แน่อนาคตอาจจะขึ้นไปเป็น top A top S ก็ได้นะหรือว่าอาจอาจจะอยู่ B เหมือนเดิมนี้ก็ได้ไม่รู้นะเออ โอเคต่อไปคือก๊อปตะ ตัวนี้แม่งเป็นตัวที่แบบแม่งที่สุดแล้วของเผ่ากอบลิน <laughs> คือแม่งชอบชอบ คือแม่งอวยมากตอนนี้ผมนะคือแบบแม่งเอ้ยบทมาทีแม่งเชียร์เชียร์สุดใจ ชอบชอบให้อยู่ให้อยู่ A ให้อยู่ A ก่อนเออ โอเคส่วนต่อไปก็คือโตเอเนาะ โตเอนี่แบบเป็นเป็นตัวละครที่แบบเท่นะในแบบผู้ชายอ่ะคือ เท่สุขุมอ่า สุขุมเยือกเย็นใช้ความคิดอะไรประมาณนี้ตรงข้ามกับเบนิมารุอะไรประมาณนี้เนาะนิสัยเนาะ แต่เอาส่วนตัวจริงๆนะคือ ไม่ได้ชอบสไตล์แบบเย็นชาแอ๊กแอ๊กเนี่ย เออนี่ขอพูดตรงๆนะคือแบบเออไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นอ่ะเลยรู้สึกว่าเฉยๆมากกว่าตัวละครเนี่ย ก็เลยให้อยู่ C ก่อนนะ โอเค ส่วนต่อไปชิออนเนาะ ชิออนนี่แม่งพูดยากว่ะ เป็นตัวละครที่ชอบชอบมากนะชอบมากเลยแต่แบบ เอาไงดีวะ คือถ้ามันแบบเอาตรงๆอ่ะ นิสัยหล่อนอ่ะเออถือว่าดีถึงจะทำตัวบ้าๆบอๆมาหน่อยเถอะเนาะ เออแล้วชิออนเป็นตัวละครที่แม่งดีในหลายๆความหมายด้วย <laughs> โอเคเลยแบบ โอ้ยอยากจะให้ไปอยู่ S อะแต่แบบความรู้สึกแม่งยังยังไม่อยากให้ S อะแต่แบบ อยากถ้ามี A บวกคือให้ A บวกไปนะแต่แบบแม่ง ให้อยู่ A ก่อนแล้วกันอะ คนดูคอมเมนต์ด่ากูเต็มแน่ <laughs> เออ โอเค มาส่วนตัวต่อไปก็คือเวลโดล่าเนาะ เวลโดล่านี่คือตัวละครที่มาตั้งแต่ตอนแรกเลยมีบทตั้งแต่ตอนที่หนึ่งอะ แล้วก็หายหายยาวไปทั้งซีซั่นเลย <laughs> แล้วก็มีบทอีกทีตอนซีซั่นสองช่วงกลางๆอะไรเนาะ คือเป็นตัวละครที่แม่ง เท่นะเป็นร่างมังกรก็เท่ผมผมชมแต่ตอนที่หนึ่งเลยผมยังจำได้เลยตอนที่ผมชมว่าว่าเกตมันเท่ผมยังจำได้ พอไปร่างคนแม่งก็เท่ไปอีกแบบอะเออแล้วแบบมีการปล่อยพลังขึ้นเต่าอะไรอย่างงี้โชว์เราด้วย ถือว่าเป็นตัวละครที่ชอบมากนะเออเลยให้อยู่ระดับ tier A แล้วกัน โอ้ส่วนต่อไปเหรอ ชูน่าเหรอ ชูน่านี่ขอบอกตรงๆนะคือตัวละครที่ชอบที่มากที่สุด <laughs> ในซีซั่นหนึ่งถึงสองนะที่ที่ดูมาคือตัวละครที่แม่งชอบที่สุดเลย นั่นแหละแล้วก็ชอบฉากของชินเอ้ยชูน่าที่สุดเลยคือ ซีซั่นสองอ่ะตอนปลายๆที่สู้กับ undead อ่ะไอฉากนั้นคือฉากที่ผมแม่งชอบ ชอบมากเกี่ยวกับชูน่านะเออ มันเป็นฉากต่อสู้แบบ top three ในซีซั่นสองอ่ะที่ผมให้แล้วคือแบบแม่งสุดมากอ่ะ เลยไปอยู่ S S ตัวแรกของเราวันนี้ <laughs> โอเค ส่วนต่อไปก็ โอ้ เอ๊ะทำไมมันจัดมาแต่ตัวท็อปอยู่หลังๆวะ ต่อไปก็มิลิมเนาะมิลิมนี่เป็นตัวละครที่ ชอบนะชอบนิสัยหลอนๆเป็นตัวละครที่แบบ นิสัยน่าจะเด็กแล้วก็เด็กหมายถึงที่หนึ่งแบบทำตัวเหมือนเด็กๆเฉยๆนะแล้วก็นิสัยน่าจะน่ารักที่สุดแล้วมั้งในในตัวละคร ที่เราเอามาในวันนี้เนาะ ส่วนตัวถือว่าชอบชอบมากเออเลยให้ไปอยู่ระดับ S <laughs> โอ้แม่ง tier S นี่มันมันมัน tier หัวชมพูจริงๆว่ะ โอเคต่อไปเบนิมารุ โอ้เบนิมารุนี่เป็นตัวละครชายที่เท่นะความนิยมน่าจะสูงอยู่แล้วมั้งสำหรับผู้หญิงอะ เออแล้วเป็นตัวละครที่แบบบริบทมันดีอะบทมันดีด้วยประเด็นอะเออพลังมันเท่อะไรเงี้ย ได้รับเพลิงอะไรวะเพลิงเทวีสุริยาเอาไม่ใช่ไม่ใช่เรียกว่าเพลิงเพลิงทมิฬอะไรสักอย่างอะที่มันใช้เพลิงดำๆนั่นอะ ได้รับพลังตรงนี้มาแล้วมันบทมันเท่ไปอีกอะไรเงี้ยเออ เป็นตัวละครที่มันเท่ แต่ส่วนตัวนะก็ก็คือชอบชอบเออเลยแบบแต่ไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นอะ เลยเลยให้อยู่ B ก่อนนะ โอเค ส่วนตัวสุดท้ายริโมรุเนาะ อันนี้อย่างที่บอกไปเลยว่ามันเป็นตัวละครที่แบบบอกไปเลยว่าชอบที่สุดแล้วในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครดีไซน์บริบทของริโมรุอะไรเงี้ยชอบที่สุดแล้วคือแบบ เวลาจะฮาก็ฮาได้เวลาแม่งจะดีก็ดีชิบหายเลยเวลาจะโหดก็โหดชิบหายเลยจำฉากที่ฆ่าคนสองหมื่นคนได้ไหม อันนั้นแม่งตาตึงใจจริงอะเออ นั่นแหละคือแบบ ฉากมันจะโหดมันก็โหดจริงนะฉากมันจะดีก็ดีอะไรเงี้ย เออแล้วแบบเป็นตัวละครที่แบบแม่งมองโลกความเป็นจริงอยู่ในความเป็นจริงระดับหนึ่งนะเออส่วนตัวใช้คำว่าระดับหนึ่งเลย นั่นแหละถึงจะแอบมีปนปนความโลกสวยที่แบบว่าจะทำให้ อาณาจักรนั้นมีแต่ความสงบอะไรเงี้ยแล้วแต่เถอะแต่แบบ เป็นตัวละครที่ชอบมากหนึ่งตัว อันนี้ที่หมายความว่าชอบเนี่ยไม่ได้นับพลังของตัวละครนะขอบอกอีกครั้งนึงไม่ได้นับพลังของตัวละครอะไรอย่างนั้นแค่บุคลิกนิสัย บุคลิกของเอ่อตัวละครอุปนิสัยอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆที่ชอบนะ โอเคเลยให้อยู่ S โอเค ประมาณนี้ อู้การจัด tier list ครั้งแรก โอเค ก็วันนี้เอาตัวละครมาประมาณกี่ตัว ถ้าจะไม่ผิดเอามาประมาณ สิบหก ตัวนะ อ่า ถ้าใครอยากให้มีเพิ่มอะไรอีกนี้ก็สามารถแนะนำคอมเมนต์มาได้อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ซึ่งรอบนี้ก็อย่างที่บอกเอามาแต่ตัวละครหลักๆตอนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอะไรอย่างนี้เฉยๆ ซึ่งที่ผมดูมาตอนนี้ก็จะแบบเป็นคนที่แบบ เอ่อนอนอยู่บ้านริมารุ แทบทั้งหมดอะเออยกเว้น ไอ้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 คนเดียวไอ้เคแมนคนเดียว โอเค ซึ่งไปดูตารางอันดับ tier list ที่ผมจัดได้เดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูนะอีกทีหนึ่ง
Yeah, I know it's not an easy road.
โอเคครับ ก็ตามนี้เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย